อ่าฉันไม่รู้อันไหนเป็นดี <laughs> ช่วยได้ไหมคะ ช่วยได้ค่ะ
อ่า เรื่องมันมีอยู่ว่างี้ครับ มันมีคลิปไวรัลคลิปหนึ่งที่กำลังเป็นกระแสมากๆ เป็นเรื่องราวของสาวรัสเซียคนหนึ่ง ที่เธอไปเดินห้างในไทย แล้วเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้เธอประทับใจมาก จนต้องเอามาเล่าให้ชาวโลกฟัง เพราะสิ่งที่เธอเจอมันคือ culture shock หรือความต่างทางวัฒนธรรมที่ทำเอาใจฟูแบบสุดๆ เรื่องของเรื่องคือสาวรัสเซียคนนี้เธออยากกินแตงโมครับ แต่ skill การเลือกแตงโมของเธอคือศูนย์ เธอไม่รู้เลยว่าลูกไหนมันกินได้ ลูกไหนมันดี เธอก็เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่ถ้าทำที่บ้านเกิดเธอที่รัสเซียนะ อาจจะโดนมองแรงใส่ หรือโดนเมินใส่ได้ง่าย ๆ นั่นคือการเดินเข้าไปขอความช่วยเหลือจากพนักงานครับ ในคลิปเราจะเห็นเลยว่าเธอพยายามมาก ๆ ที่จะสื่อสารภาษาไทย เธอเดินเข้าไปหาพี่พนักงาน และพูดด้วยเสียงที่แบบเกรงใจสุดๆ Excuse me พี่คะ เอ่อ ฉันไม่รู้ อันไหนเป็นดี คือเธอพยายามจะพูดว่าอันไหนดีนั่นแหละครับ แต่ด้วยความเป็นต่างชาติคำมันเลยออกมาน่าเอ็นดูแบบนั้น แล้วถามต่อว่าช่วยได้ไหมคะ พี่พนักงานไทยของเราไม่มีความลังเลแม้แต่วินาทีเดียว ตอบสวนเลยว่าช่วยได้ค่ะ น้ำเสียงคือพร้อมช่วยมากๆ และพี่เขาไม่ได้แค่ชี้ๆนะครับ แต่พี่เขาเริ่มกระบวนการสแกนกำแตงโมทันที มีการถามด้วยนะ เอาแบบนี้เหรอคะ แบบนี้ไม่เอา แบบนี้คนไทยโอเคนะคะ คือแนะนำสายพันธุ์เสร็จสรรพว่าลายทางแบบนี้แหละเด็ด แต่ที่เด็ดที่สุด มันอยู่ที่ skill หูทองคำของพี่พนักงานครับ ในคลิปนี้เราได้ยินเสียงชัดเจนมาก ปุ๊ก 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 พี่พนักงานเริ่มบรรเลงเพลงตบแตงโม ตบลูกนี้ไม่ใช่ ตบลูกนั้นยังไม่โดน คือพี่เขาจริงจังมากนะ ไม่ใช่แค่หยิบส่งส่งให้จบงานนะ แต่ตบหาเสียงที่ใช่ เสียงที่บอกว่า ฉันสุกแล้วจ้า กินฉันสิ สาวรัสเซียถึงกับหลุดขำออกมาเลยครับ คือเธอคงทึ่งว่า เฮ้ย ต้องขนาดนี้เลยเหรอ พี่พนักงานแกเคาะไปเรื่อยๆ จนไปเจอลูกที่ใช่ แกพยักหน้าเหงือกๆแบบมั่นใจ อ่ะ โอเค แล้วเคาะโชว์อีกที ปุ๊บ พร้อมการันตีด้วยคำสั้นๆ แต่ทรงพลังว่า อ่า สีแดง จบปิ๊ง ยื่นให้ลูกค้า สาวรัสเซียรับไปแบบงงๆ ปนประทับใจ สีแดง ขอบคุณมากค่ะ thank you so much แล้วพี่พนักงานก็เดินจากไปแบบฮีโร่ ทิ้งท้ายเบาๆว่า ไม่เป็นไรค่ะ นี่แหละครับคือสิ่งที่สาวรัสเซียคนนี้เขาประทับใจหนักมาก จนต้องออกมาบอกว่า เฮ้ย ที่รัสเซียน่ะ พนักงานเขาไม่มาทำให้ขนาดนี้นะ ถ้าไปเซ้าซี้ถามเขาเยอะๆ อาจจะโดนมองว่าเรื่องมาก แต่ที่ไทยฉันขอให้ช่วยเลือกแตงโม แล้วดูสิ่งที่เขาทำให้ฉันสิ เขาตั้งใจเลือกให้ฉันกินของอร่อยจริง ๆ และแน่นอนครับ พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตทั้งไทยทั้งรัสเซีย แห่กันมาคอมเมนต์กันถล่มทลาย เรามาดูคอมเมนต์บนโซเชียลกันหน่อยว่า เขามีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง เริ่มจากชาวรัสเซียกันก่อนเลยครับ มาดูกันว่าเพื่อนร่วมชาติของเธอจะรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์นี้ ความคิดเห็นแรกครับ ฉันดูคลิปนี้แล้วน้ำตาจะไหลเลยนะ คือที่มอสโกเนี่ย ถ้าคุณไปถามพนักงานแบบนี้ คุณเตรียมใจโดนมองด้วยสายตาเย็นชาได้เลย ดีไม่ดีเขาอาจจะบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ฉัน แล้วเดินหนี แต่ที่ไทย พระเจ้า เขาเคาะแตงโมให้คุณทีละลูก นี่มันบริการระดับ First Class ชัดๆ ความคิดเห็นต่อมา เม้นว่า เสียงปุ๊ก ปุ๊ก ปุ๊ก นั่นมันคือศาสตร์ชั้นสูงชัดๆ พนักงานไทยมีเครื่องสแกนเอ็กซเรย์ในหูหรือเปล่า ฉันเคยไปไทยครั้งหนึ่ง พนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นก็เวฟข้าวให้ฉันด้วยยิ้ม ทั้งที่ฉันพูดอังกฤษไม่ได้สักคำ คนไทยใจดีเกินไปแล้ว อิจฉาเธอจัง คนต่อมาเม้นว่า นี่ไม่ใช่แค่การขายของนะ นี่คือศิลปะ การที่เขาพยายามเลือกลูกที่ดีที่สุดให้คนแปลกหน้า มันแสดงถึงความซื่อสัตย์และความจริงใจของคนไทยมากๆ ถ้าเป็นที่อื่นเขาคงหยิบลูกเน่าๆ ที่ขายไม่ออก ยัดใส่มือคุณไปแล้ว ประทับใจจริงๆ ความคิดเห็นต่อมา ภาษาไทยของเธอน่ารักมาก และดูพนักงานสิ เขาไม่รำคาญเลยสักนิดที่เธอพูดไม่ชัด กลับพยายามฟังและช่วยเหลือเต็มที่ เป็นฉันคงยืนงง แต่พี่คนนี้คือมืออาชีพ ประเทศไทยคือสวรรค์ของนักท่องเที่ยวจริงๆ ใครๆก็พร้อมจะช่วยคุณ ความคิดเห็นต่อมา ฉันต้องจดไว้ใน list ว่า ถ้าไปไทยต้องไปให้พนักงานเลือกแตงโมให้ดู มันดูเป็นกิจกรรมที่ exclusive มาก ขอบคุณที่แชร์เรื่องราวดีๆนะ มันทำให้ฉันมองประเทศไทยเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอีก หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยครับ คราวนี้ข้ามมาดูฝั่งคนไทยกันบ้างครับว่าเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไง ความคิดเห็นแรกคนไทยเม้นว่า เอ็นดูความพยายามพูดไทย อันไหนดี อยากบอกสาวรัสเซียว่าไม่ต้องเกรงใจจ้า คนไทยชอบเรื่องเผือก เอ้ย เรื่องช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว ยิ่งเรื่องของกินนี่ไม่ได้เลยนะ ต้องเลือกให้ดีที่สุด ให้ฝรั่งได้กินของอร่อยเดี๋ยวเสียชื่อประเทศหมด ความคิดเห็นต่อมา คนไทยบอกว่าการเคาะแตงโมเสียงมันบอกได้จริงๆนะว่าข้างในเนื้อแน่นไหม ดูท่าเคาะก็รู้แล้วว่าเซียน เชื่อพี่เขาได้เลย รับรองหวานเจี๊ยบ คนต่อมาเม้นว่าเห็นแล้วภูมิใจแทนพนักงานห้างไทยเลย บริการทุกระดับประทับใจจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ นี่แหละ Soft Power ที่แท้ true ไม่ต้องโปรโมทอะไรมาก แค่ความมีน้ำใจของเรานี่แหละ ที่ชนะใจคนทั้งโลก ความคิดเห็นต่อมา อยากจะบอกว่าคนไทยนี่ของจริงนะจ๊ะ บางทีถามหาของชิ้นเล็กๆ พี่แกพาเดินไปส่งถึงชั้นวางเลย ไม่ใช่แค่ชี้ชี้ คลิปนี้พิสูจน์แล้วว่าพนักงานไทยใส่ใจสุดยอด ปรบมือให้พี่พนักงานในคลิปครับ คุณคือตัวแทนหมู่บ้าน และคอมเมนต์สุดท้ายจากคนไทยครับ ฝากถึงสาวรัสเซียครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ที่นี่เราอยู่กันแบบพี่น้อง พี่คะ ช่วยได้ไหม คำเดียวจบ คนไทยแพ้ลูกอ้อน ยิ่งพยายามพูดไทยนะ แทบจะปอกใส่ปากป้อนให้เลย กินให้อร่อยนะจ๊ะ ต้องชื่นชมทั้งสาวรัสเซียที่พยายามเรียนรู้วัฒนธรรมและภาษาของเรา และต้องยกนิ้วโป้งให้พี่พนักงานท่านนั้น ที่ทำหน้าที่ทูตวัฒนธรรมทางด้านการบริการได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ คุณทำให้แตงโมลูกนั้นมีค่ามากกว่าแค่ผลไม้ แต่มันคือความทรงจำดีๆ ที่เขาจะไม่มีวันลืมเลย